สวัสดีนักเรียนชั้นม.3 ทุกคนนะคะ อันนี้ก็เป็นครั้งที่ 11 นะคะสำหรับการเรียนภาษาไทย วันนี้คลิปง่ายๆ สั้นๆ นิดเดียว นิดเดียวจริงๆ รอบนี้คือนิดเดียวนะคะ ก็เห็นนิดเดียวทุกรอบใช่ไหม สำหรับวันนี้นะคะเป็นเรื่องการเขียนจดหมายนะคะ ปัจจุบันนักเรียนแบบเขียนจดหมายอะไรก่อนอาจารย์คือ มันเก่าแล้วโบราณแล้ว ใช่มันโบราณจริงๆ ปัจจุบันนี้หาคนเขียนจดหมายหากันได้ไหม ยากนะคะ ถ้าเป็นจดหมายแบบว่าส่วนตัวนะ แบบว่าสมมติว่าเราแบบจีบกันมุ้งมิ้งอย่างเงี้ยค่ะ ส่งจดหมายหากันมันยังมีไหม ไม่มี ทำไมทุกวันนี้ทำยังไง โทรหาค่ะ LINE ค่ะ IG ค่ะ Facebook ค่ะ โอ้ยเยอะแยะไปหมด ถูกไหมคะ แต่ว่าในสมัยก่อนการเขียนจดหมายมันบูมมากนะ เพราะอะไร มันไม่มีโทรศัพท์ไง สมัยก่อนน่ะ เขาก็เลยเขียนจดหมาย ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น ณ ปัจจุบันนี้ คือด้วยความที่ โลกมันก็ ไปไกลแล้วอะเนาะ เราก็ก้าวทันโลกแล้วกันนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ว่ามันไม่มีอยู่เลยนะ การเขียนจดหมายมันยังมีอยู่นะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันมีแบบไหน การเขียนจดหมายอย่างที่บอกว่า มันคือการติดต่อสื่อสารนะคะ มันคือการติดต่อสื่อสาร ที่ใช้รูปแบบการเขียน นะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเขียนได้มันต้องกลั่นกรองออกมาก่อน เพราะฉะนั้นมันคือความคลาสสิกค่ะ มันคือความคลาสสิกจริงๆนะในการติดต่อสื่อสารผ่านการเขียนน่ะ ทุกวันนี้มันไม่ค่อยมีใครเขียนหรอกค่ะ มันพิมพ์อย่างเดียวใช่ไหม มันง่าย มันลบได้ ยกเลิกข้อความอะไรก็ได้ แต่การเขียนจดหมายเนี่ยค่ะ ด้วยความที่มันจะต้องผ่านการกรองของสมองมาก่อน เพราะฉะนั้นถ้อยคำมันค่อนข้างจะพิถีพิถันเนาะ แล้วก็การที่จะเขียนจดหมายจะต้องเลือกใช้คำที่สั้นกระชับตรงตามวัตถุประสงค์ นะคะ อ่ะการเขียนจดหมายแบ่งเป็นจดหมายส่วนตัวกับจดหมายกิจธุระ จดหมายส่วนตัวเนี่ยครูว่าไม่ค่อยมีละ ไม่ค่อยเห็น ไม่ใช่ไม่ค่อย ไม่ใช่สิ คือมันส่วนน้อยมากเลยอะที่จะเห็นอะเพราะว่าเราคุยกันผ่านโทรศัพท์มันง่ายกว่าใช่ไหมคะ แต่ไอ้จดหมายกิจธุระเนี่ยมันยังมีอยู่นะ มันยังมีอยู่นะคะ เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง จดหมายส่วนตัวก็คือคุยกับญาติคุยกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ปัจจุบันน้อยมาก อย่างที่บอกว่าน้อยมากๆนะคะ อ่ะจดหมายกิจธุระคืออะไร การติดต่อสื่อสาร ผ่านหน่วยงาน ราชการ เอกชน หรือว่า เป็นสิ่งที่มันค่อนข้างเป็นทางการอะเราจะใช้จดหมายกิจธุระ นะคะ ขอหยุด ขอลาหยุด ก็เป็นธุระสมัยก่อนนะคะ การหยุดเรียนต้องเขียนใบลา แต่ปัจจุบันนี้โทรหาเอาค่ะ อาจารย์คะปวดหัวค่ะขอลาใช่ไหม แต่สมัยก่อนจะต้องเขียนใบลานะคะ การขอความช่วยเหลือส่งไปมูลนิธิต่างๆ หรือว่าอยากจะติดต่อหน่วยงานที่มันค่อนข้างเป็นทางการ ก็จะเขียนจดหมายนะคะ เขียนจดหมายนะ คือมันได้รับความนิยมน้อยลงแต่มันยังมีอยู่นะคะ ในด้านของการติดต่อสื่อสารเป็นธุระเป็นทางการนะคะ ต่อไป อันนี้คือตัวอย่างของการเขียนจดหมายกิจธุระนะคะ คือมันจะมีแบบฟอร์มของมันนะคะ มันมีแบบฟอร์มของมัน กระดาษพับครึ่ง วันที่ต้องอยู่ตรงนี้ จริงๆขอแสดงความนับถือต้องมาอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเปิดเทอมไปเนี่ย <coughs> ครูจะพาเขียน นักเรียนจะได้รู้ว่าแบบฟอร์มจริงๆมันเป็นยังไงนะคะ ระยะห่างจากตรงนี้มาตรงนี้เท่าไหร่ ตรงนี้ห่างจากขอบกระดาษเท่าไหร่ ตรงไหนเขียนตรงกันบ้าง อันนี้เขียนตรงกันนะ อะไรแบบนี้ค่ะ คือมันมีแบบฟอร์มของมันนะคะ มันมีแบบฟอร์มของมัน เดี๋ยวจะพาเขียนถ้าได้เปิดเรียนนะคะ เรื่องนี้ก็ค่อนข้างสำคัญอยู่ เพราะว่าครูก็ไม่รู้ว่านักเรียนหลายๆคนเนี่ยพอไปทำงาน พอต้องได้ทำงานในองค์กรเนี่ย เราอาจจะได้เป็นคนเขียนจดหมายก็ได้นะ เพื่อติดต่อสื่อสารน่ะ เพราะฉะนั้นมันก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการทำงานได้จริงนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆก่อนเนาะ อันนี้คือจดหมายเชิญวิทยากรนะคะ การเชิญวิทยากรถ้าเราโทรไปเชิญเขาเนี่ยมันก็ไม่เป็นทางการถูกไหมคะ ทีนี้ถ้าเราเขียนจดหมายไปอ่ะมันก็จะชัดเจน เขาก็จะมีหลักฐานว่าเราเชิญเขาจริงนะ เชิญไปวันไหน เชิญไปเป็นวิทยากรเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีบอกรายละเอียดอยู่ในนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาเขียนตอนเปิดเทอม การเขียนจดหมายกิจธุระจะต้องเป็นแบบไหน 1 ชัดเจน ต้องพิมพ์นะคะ ไม่เขียนด้วยลายมือนะ ทำไมล่ะ มันเป็นทางการกว่าค่ะ เขียนด้วยลายมือบางทีอ่านไม่ออกนะคะ แล้วก็ใช้กระดาษ A4 ไม่มีเส้นเนาะ ไม่ใช่กระดาษลายการ์ตูนน่ารักน่ารักนะคะ เป็น A4 ธรรมดาเนาะ แล้วก็มีความสมบูรณ์ แจ้งวัตถุประสงค์ บอกวันเวลาสถานที่ให้เรียบร้อย ถ้าจะเชิญมาเป็นวิทยากรก็บอกวันบอกสถานที่บอกเวลานะคะ ไม่ใช่ว่าเชิญมาเป็นวิทยากรค่ะ อ้าวไม่บอกเลยวันไหนเวลาไหนนะคะ อยากจะเชิญเขาไปตอน 2 ทุ่มอย่างเงี้ย ให้เขาไปตั้งแต่ 6 โมงเช้าเลยก็ไม่ได้นะคะ ต้องระบุให้ชัดเจนเนาะ กระทัดรัดใช้ภาษาที่รัดกุมไม่เว่นเว้อนะคะ ใช้ภาษาทางการ ใช้ภาษาทางการสำคัญมากนะคะ ไม่ใช่ใช้ภาษาระดับกันเอง คำต่ำคำหยาบไม่ใช้นะคะ ต่อไปค่ะ จะต้องทวนเนื้อหา ว่ามันถูกต้องไหมก่อนที่จะส่งไปนะคะ ไม่ใช่พิมพ์ผิดเนาะอายเขานะคะ แล้วก็ต้องสุภาพค่ะ ใช้ภาษาที่สุภาพนิดนึง สะอาดเรียบร้อย ไม่ใช่กระดาษที่มันเปียกน้ำบวมน้ำแบบนี้ก็ไม่ work นะคะอ่ะอันนี้ก็คือสั้นๆง่ายๆ จากเรื่องการเขียนจดหมายนะคะ คือด้วยความที่มันไม่ได้รับความนิยมแล้วอะค่ะในปัจจุบันนะคะ เรื่องการเขียนจดหมายส่วนตัวนะ แต่จดหมายกิจธุระยังมีอยู่นะคะ ยังมีอยู่นะ เพราะอะไร เพราะการติดต่อสื่อสารมันค่อนข้างที่จะต้องการความเป็นทางการ เพราะฉะนั้นในการเขียนจดหมายมันก็ยังจำเป็นอยู่นะ เดี๋ยวเปิดเทอมไปครูจะพาเขียนจดหมายกิจธุระนะคะ ส่วนจดหมายส่วนตัวก็ใครอยากเขียนก็ลองเขียนดูค่ะ แลกเปลี่ยนที่อยู่กับเพื่อนแล้วก็เขียนจดหมายหากัน เออ อ่ะ วันนี้จบแล้ว <coughs> ไม่มีงาน โอเคไหม ชอบไหม ไม่มีงานแบบนี้ ถ้าชอบนะคะ ช่วยคอมเมนต์ด้วยว่าชอบค่ะ เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะคะ โอเค วันนี้มีแค่นี้ สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ